ขบวน สองห้าสอง ต้นทางประจวบคีรีขันธ์ ไปทางธนบุรีนะครับกำลัง จะเข้าจอดที่สถานีรถไฟบ้านโป่งขบวนนี้เป็นขบวนรถ นั่งธรรมดานะครับทั้งขบวนเลยนะครับ นี่ฮะถ่าย จากภาพบนถนนนะครับตัดไปที่รางรถไฟ นะครับสายใต้นะครับ ขบวนนี้มุ่งหน้าเข้าธนบุรีนะครับ นี่ก็เป็น อีกมุมหนึ่งนะครับของ รถไฟไทยนะครับ ขบวนนี้ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับมีประมาณสักห้า ห้าตู้ได้นะฮะห้าโบกี้
ในรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสองนะครับต้นทางประจวบคีรีขันธ์ไปทางสถานีธนบุรีครับ ต่อจากนี้ก็ส่งไปแล้วจากนี้รับส่งไปสารสถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลโป่งมะเดื่อ นครปฐมเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ
ขบวนธรรมดาที่สองห้าสองนะครับ ต้นทางประจวบคีรีขันธ์ไปทาง ธนบุรีนะครับ ขบวนนี้เป็นขบวนรถนั่งทั้งขบวนนะครับ นี่คืออีกหนึ่งอิริยาบถนะครับของขบวน สองห้าสองนะครับต้นทางประจวบไปทางธนบุรีนะครับ นี่ฮะ ถ่ายภาพจาก ทางรถยนต์นะฮะเข้า สู่ทางรถไฟ สายใต้นะครับ นี่ฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะขณะที่รถไฟกำลังวิ่งนะใช้ความเร็วนะครับถือว่า สวยงามเลยทีเดียวสำหรับขบวนสองห้าสอง